สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเขียนจำนวนในรูปกระจายนั่นเองนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันมาแล้ว ทีนี้เราจะมาดูในรูปของการกระจายจำนวนกันบ้างนะคะ เป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า มีสิบและก็หนึ่งใช่ไหมคะ เราจะเรียกมันว่า สิบ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ สิบหนึ่ง นะ เราเรียกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ก็มาจาก สิบ นะคะ ก็คือฝั่งหนึ่ง สิบ นะ และก็กับ หนึ่ง นั่นเอง สิบ กับ หนึ่ง นะคะ หรือ สิบ บวก หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็จะคือจำนวน สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เขียนในรูปกระจายได้อย่างไร อ่า ตั้งใจดูนะคะ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง นั่นเองนะคะ สังเกตจากกรอบ สิบ นะคะ ฝั่งหนึ่งที่มีจำนวน สิบ และก็เพิ่มไปอีก หนึ่ง นะคะ ก็คือ สิบ กับ หนึ่ง เราจะเขียนในรูปของการกระจายก็คือ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไป สิบเอ็ด แล้วก็เท่าไหร่ สิบสอง นั่นเองนะคะ มาจากอะไรเอ่ย สิบสอง ก็มาจาก สิบ กับ สอง นั่นเองนะคะ ฝั่งหนึ่ง สิบ ฝั่งหนึ่งเพิ่มมาอีก สอง สิบสอง มาจาก สิบ กับ สอง นะคะ หรือ สิบ บวก สอง นั่นเองนะคะ เขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบสอง เท่ากับ สิบ บวกกับ สอง นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป สิบสอง แล้วก็มา สิบสาม นะคะ สิบสาม มาได้อย่างไร มาจาก สิบ นะคะ กับ สาม นั่นเอง ฝั่งหนึ่งมี สิบ ฝั่งหนึ่งมี สาม นั่นเองนะคะ หรือ สิบ บวกกับ สาม นั่นเองนะคะ เขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบสาม เท่ากับ สิบ บวก บวกเท่าไหร่ บวก สาม นั่นเองนะคะ สิบ บวก สาม เท่ากับ สิบสาม นั่นเองนะคะ ต่อไป สิบสาม แล้ว ก็สิบสี่นั่นเองนะคะสิบสี่มาจากสิบกับสี่นะคะหรือสิบนะคะบวกสี่นั่นเองฝั่งหนึ่งมีสิบฝั่งหนึ่งมีสี่ สิบ สี่นะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็นสิบสี่เท่ากับสิบบวกสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปสิบสี่แล้วก็สิบห้านั่นเองนะคะสิบห้ามาได้อย่างไรมาจากสิบ กับห้านั่นเองนะคะฝั่งหนึ่งสิบฝั่งหนึ่งห้านะคะหรือสิบบวกกับห้านั่นเองนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบห้าเท่ากับสิบบวกห้านั่นเองนะคะ ต่อไปสิบห้าแล้วก็สิบหกนั่นเองนะคะ อ่าสิบหกมาได้อย่างไรมาจากสิบนะคะกับหกนั่นเองนะคะฝั่งหนึ่งมีสิบช่องนะคะฝั่งหนึ่งมีไอศกรีมอีกหกช่องนั่นเองนะคะก็คือสิบกับหกนะคะหรือ สิบ บวกกับ หกนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็นสิบหกเท่ากับสิบบวกหกนะคะ ต่อไปสิบหกแล้วก็ต้องมาสิบเจ็ดใช่ไหมคะสิบหกแล้วก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี้มาได้อย่างไรมาจาก สิบนะคะก็คือฝั่งหนึ่งมีตัวโน้ตสิบช่องอีกฝั่งหนึ่งมีตัวโน้ตอีกเจ็ดช่องก็คือสิบกับเจ็ดนั่นเองนะคะหรือสิบ บวกกับเจ็ดนั่นเองนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็นสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสิบนะคะบวกกับอะไร บวกกับ เจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไป สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดนะคะสิบแปดมาได้อย่างไรก็คือสิบกับแปดนะคะหรือ สิบบวกแปดนั่นเองนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบแปดเท่ากับสิบบวกแปดนั่นเองนะคะ สิบแปดแล้วก็เท่าไหร่ สิบแปดแล้วก็สิบเก้านะคะสิบเก้า มาได้อย่างไรก็คือสิบ กับเก้านะคะหรือสิบบวกเก้านั่นเองนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็นสิบเก้าเท่ากับสิบบวกกับ เก้านั่นเองนะคะสิบเก้าแล้วก็ไป ยี่สิบนั่นเองนะคะ ยี่สิบมาจากไหนมาจากยี่สิบกับ ศูนย์นั่นเองนะคะหรือยี่สิบบวก ศูนย์นั่นเองนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็น ยี่สิบเท่ากับยี่สิบบวก ศูนย์นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะเขียนจำนวนที่กำหนดให้ในรูปกระจายนะคะ สิบสี่เราเขียนในรูปกระจายได้เป็นอย่างไร สิบสี่ เท่ากับ สิบ บวกกับ สี่ นั่นเองนะคะ แล้ว สิบเจ็ด ล่ะคะ เขียนในรูปกระจายได้อย่างไร เราก็เอา สิบเจ็ด เท่ากับ สิบ นะคะ บวกกับเลขอะไรเอ่ย เลข เจ็ด นั่นเองนะคะ สิบ บวก เจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ ต่อไป ยี่สิบ นะคะ เขียนในรูปของกระจายได้ ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ บวก ศูนย์ นั่นเองนะคะ สำหรับการเขียนจำนวนในรูปกระจายในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ